แจ่วปุ๊กเข้าไปครับ ส่งใส่กันเลย พี่จะว่าซ้อนใหญ่โพด มันบ่ล้ม มันบ่ล้มอันนี้ครับ ล้มเลย ออกหวานๆ ส้มๆ ครับ ส่วงวะ เดี๋ยววันนี้ โอ้ มันนี่คือส่วงไข่ครับพี่น้อง เอา โอ้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม อยู่กับผมบ่าวแอด channel ครับ เอา มื้อนี้บ่าวแอดสิพาพี่พาน้องมากินส้มครับ กินส้มบักกระทกรกหรือว่าบักเสาวรสนะครับ แจ่วกะปิครับพี่น้อง แซ่บๆ แบบจุใจพี่น้อง เอา มาเด้อพี่น้อง สู่คู่สู่คนครับผม มีทั้งไกลทั้งไกล มากินส้มบักกระทกรก หรือว่าบักเสาวรสบ้านเฮานี่แหละครับ เสาวรสภาษากลาง บักกระทกรกบ้านเฮาเนี่ย มาแซ่บๆ กับบ่าวแอดเด้อครับเด้อ เอา ส่งเลยครับนี่ โอ้ แบบแซ่บพี่น้อง ส้มบักเสาวรสครับพี่น้อง แบบช่วง แจ่วปุ๊กเข้าไปครับ ส่งใส่กันเลย เป็นแต่ว่าซ้อนใหญ่โพด มันบ่ล้ม มันบ่ล้มอันนี้ครับ บ่ล้มเลย ออกหวานๆ ส้มๆ ครับ ส่วงวะ เดี๋ยววันนี้ โอ้ มันนี่คือส่วงไข่ครับพี่น้อง เอา โอ้ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ส่วง สิไปใส่มือบ่แนวนี้พี่น้อง ช้อนบ่ล้มครับ โอ้ ขอบคุณมาก โอ้ สุดยอด ส่วงวะ แจ่วใส่พี่น้อง พริกเกลือ ส่งใส่กัน ช่วงนี้กำลังออกหลายพี่น้อง บักกระทกรก หวานอมเปรี้ยว ปึ๊บ ออกมาเลยพี่น้อง แบบส่วง ส่งใส่กันครับ ขวดออกมา ยัง แน่นอนครับพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บแบบส่วงวะพุ้นละ แซ่บ แจ่วเต็มตลับ คัก คนออกก็แบบถึงใจครับพี่น้อง กินส้มบักกระทกแบบซวงๆ สุดยอด คันสิว่าบ่ส้มก็สิว่าตั๋วพี่น้อง ออกหวานอมเปรี้ยวครับ โอ้ จี๊ดจ๊าดจัดจ้านครับ คักอยู่เด้ครับ ใส่หมดอีกสองเปียงนี่คือสิพอไว้ก่อนพี่น้อง คัก บ่าวแอดกะเพิ่งสิเซาจากอาการเกินว่าเป็นไข้หวัดพี่น้อง ก็หัวสิส่วงแหน่ มันก็เลยคิดอยากบักส้ม ก็เลยได้บักไอ้นี่แหละ บักเสาวรสนี่แหละครับ บักกระทกรกบ้านเฮานี่แหละครับ มันกินแก้ไอ้ เรียกว่าแก้ไข้ มันส่วง มันกินสู่พี่สู่น้องครับ โอ้ ส่งใส่กัน เอาแจ่วใส่ลงใส่นี่ ปึ๊บ ช้อนมันอันโพด ส่งใส่แก้วเลยครับนี่ ย่อยนำมือของ หลิ่วตา ตาหลิ่วครับพี่น้อง เอา อีกเพียงนี้สิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อ บ่เสียดายหอยนุ่ม ครับ ส่งเลยครับ จุใส่ไป ขวดมัน น้ำ ผลไม้ตามฤดูกาลครับผม แบบส่วงตาสว่าง คันบ่เช็ดออกสิแสบมือครับผม เพราะย้อยลงนำมือ เพราะน้ำเสาวรสกับแกงน้ำเกลือพริก ส่วนใหญ่โพดตักแล้วล้นออก เอา แปดเอาบักเสาวรสหรือว่าบักกระทกรกบ้านเฮานี่นะครับ เอามากินแก้ไล่ไข้หวัด สิส่วงไข้เนาะ แต่เห็นยาผสม เลยได้บักเสาวรสหรือว่าไอ้กระทกรกบ้านเฮาน่ะมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ได้กินวันนี้ก็สิคือสิคักโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอา กินพอหอมปากหอมคอ พอส่วงไข้ เอา จั่งใดก็ให้พี่ให้น้องอย่าเจ็บอย่าจน มีเงินมีทองร่ำๆรวยๆ นะครับเด้อ เฮ็ดสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จ สู่แนวสู่สิ่งสู่อย่างแหละครับ บ่ว่าจะเป็นกำลังใจให้สู่คน แล้วก็ให้พี่ให้น้องสู่คู่สู่คนแหละครับผม ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกล ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแอดเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแอดนะครับ คลิปนี้บ่าวแอดลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ